เอาเลยได้ว่าสิล่ะแย่เอาขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถรถ
แย่เอาเลยแย่แล้วมันค่อยทัน ก็เลยมันไปจอดเปิดให้เขาเปิดให้เขา
เขาตัด ผ้าขาวม้า พื้นบ้านเป็นของตัวเอง เจ้าของเฮ็ดมาโดนเนาะเจ้าของเห็นมาโดนเห็นมาแต่เป็นเด็กน้อย เพราะเอาตรงนี้จับขึ้นมาเป็นสินค้า เพราะเอาตรงนี้จับขึ้นมาเป็น จุดเด่น
เป็นจุดเด่นตัวขาย
จ้ะเป็นตัวขาย ดีใจดีใจ
โอเค
เพราะว่ามันสาม จัดค่ะ
จะให้มีอีกไหมครับ
มีค่ะ อยากให้มีอีก อยากให้จัดอีก
ชื่อถนน
ใช่ค่ะ
ชื่อ
คิดว่าปีต่อๆไปคงจะ อลังกว่าอย่างนี้ <laughs> อันนี้คือเรายังเตรียมตัว บ้านยายเสียนก็คงจะอลัง <laughs> ได้หลายอย่าง แต่ว่าดีใจค่ะ เพราะว่าหมู่บ้านเราในอำเภอเรา มีคนที่มีความสามารถ ทอผ้าขาวม้าสวยๆขึ้นมา เขาก็จะได้มีรายได้ ก็เลยดีใจแทนใจค่ะ ที่มี เทศกาลแบบนี้ใกล้ๆบ้าน เขาก็คงจะเหมือนกับเรา สมัยเราเป็นเด็ก เราเห็น จังหวัดใหญ่ๆเขาจัดเราก็อยากไป แต่ด้วยความที่แต่ก่อนพ่อแม่เราก็ไม่ได้ว่างที่จะพาเราไปเล่นพอมันมีงานอย่างนี้อยู่ใกล้บ้าน เขาก็เลยพากันออกมาเล่นทั่วทุกสาร ทุกที่ออกมาเจอกัน ก็เลยทำให้เป็น งานใหญ่ได้แบบนี้ค่ะ มันเยอะขึ้นเรื่อยๆอ่ะ
ถ้ารวมตัวเลขแล้วอย่างเมื่อคืนคนประมาณเป็นหมื่นไหม
เป็นหมื่นค่ะเป็นหมื่น
แล้ววันนี้เป็นวันไหลเนี่ยคาดว่า
คิดว่าคาดว่าคงเยอะค่ะเพราะว่าทุกที่เขาจะเล่นกันสุดท้ายคือ15 16คนที่ยังไม่กลับไปทำงาน
จะมาที่นี่
ก็จะมาที่นี่เพราะว่าเมื่อคืนนี้ถามว่าหนูถามทุกคนเลย มาไหมลูกมาครับมาแน่นอน
วัน ตั้งแต่เริ่มต้นจนถึง เมื่อวานนี้
จ้ะ
คนเยอะไหม
เยอะทุกวันค่ะ คิดว่าตั้งแต่วันแรก มาเรื่อยๆคิดว่าวันนี้เยอะสุดแล้วแต่ก็วันต่อมาก็ยังเยอะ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 ขึ้นเรื่อยๆค่ะเยอะทุกวัน
โอเค
จ้ะ ก็เห็นเขาลงเฟซอยู่ว่าคนจะเป็นแสนนะคะ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะยังไง แต่คิดว่าคนจะเยอะแน่นอนค่ะ เพราะว่าเป็นวันสุดท้ายเนาะปีนึงมีครั้งเดียวอย่างเงี้ยค่ะ ใครก็อยากมาเที่ยว แล้วก็เหมือนปากต่อปาก แล้วก็ลงเฟซลงอะไรกันเยอะอย่างเงี้ยค่ะ มีคนสนใจมาก แล้วคนก็หลั่งไหลมาจาก ต่างอำเภอต่างจังหวัดอย่างเงี้ยค่ะ อย่างที่น้องเข้ามาขายเสื้อผ้าค่ะ เห็นบอกว่าถามบอกว่ามาจากสีชมพู มาจากผาขาว มาจากจังหวัดเลยอะไรก็มีอย่างเงี้ยค่ะ เยอะมากมากค่ะ ค่ะ
เชิญชวนหน่อยครับ
เรืองยินดีต้อนรับเพื่อนๆที่น้องบ้านใกล้เคียงเรียนเคียงต่างจังหวัดก็เข้ามาเที่ยวได้นะคะ วันนี้วันสุดท้ายแล้วนะคะ วันไหลวันสงกรานต์ของศรีบุญเรืองนะคะ รับรองว่าสนุกม่วนชื่นแน่นอนค่ะ <laughs> มากันเยอะๆนะคะ ค่ะค่ะค่ะ สวัสดีค่ะ มีค่ะ
เป็นยังไงครับ
มันก็ขายดีขึ้นค่ะ
ขายดีขึ้น
จากช่วงเทศกาลนะคะทำให้มัน คึกคืนค่ะ คนมาเที่ยวในตลาดอำเภอศรีบุญเรืองเยอะมากๆค่ะ เป็นประวัติศาสตร์เลยค่ะ
เลยครับ
จ้ะ
บรรยากาศนะคะในงานคือสนุกมากเลยค่ะดนตรีเครื่องเสียงแล้วก็ ผู้คนเข้ามาเยอะมากๆเลยค่ะเข้ามาร่วมเล่นน้ำสงกรานต์กัน ค่ะ
แล้ว การเล่นน้ำมีปัญหาอะไรไหม
การเล่นน้ำไม่มีปัญหาเลยค่ะทุกคนเล่นอย่างสุภาพเรียบร้อยค่ะ วันนี้วันไหลของอำเภอศรีบุญเรืองนะคะอยากเชิญชวนเพื่อนๆมาเที่ยวงานวันไหลที่อำเภอศรีบุญเรืองค่ะ
เป็นไง
ดีค่ะดีมากๆเลยค่ะช่วงเทศกาล ขายของดีขึ้นค่ะ แล้วก็คนมาเที่ยวเยอะมากๆเลยค่ะ
คิดว่าวันนี้วันสุดท้ายคนจะเยอะไหม
วันนี้วันสุดท้ายคนน่าจะเยอะมากๆเลยค่ะเพราะเมื่อคืนนี้ก็คนเยอะเต็มถนนเลยค่ะ
คาดการณ์ได้ไหมว่าคนประมาณกี่หมื่นหรือยังไง
คาดการณ์ไม่ได้เลยค่ะเพราะว่าเยอะมากๆเลย
เยอะเต็มถนน
ยันเที่ยงคืนเลยค่ะเที่ยงคืนคนก็ยังไม่หมดเลยค่ะทั้งรถทั้งคนเยอะมากๆเลยค่ะ
เป็นถนนของ
ใช่ค่ะเต็มถนนไปถึงหน้าโรงเรียนสรวเลยค่ะ
ขอบคุณ
ขอขอบพระคุณนะคะ ท่านนายอำเภอของศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำพูด้วยนะคะ ที่จัดงานได้ยิ่งใหญ่และได้คุณภาพขนาดนี้แสงสีเสียงจัดเต็มในทุกๆคืนค่ะนะคะแล้วก็ที่เราเห็นการตกแต่งอันนี้ก็จะเป็นการบริจาคผ้าขาวม้านะของจากหลาย ๆ ภาคส่วนด้วย ขอบพระคุณทุกภาคส่วนนะคะที่ร่วมมือร่วมใจกันทำให้ธีมผ้าขาวม้าพาม่วนนะคะ เป็นถนนผ้าขาวม้าที่ยาวที่สุดในโลกนะคะ ได้บันทึกในความทรงจำของหลาย ๆ คนค่ะ
ความรู้สึกเนาะค่ะของไอ้ประชาชนเนาะค่ะเนาะ ดีค่ะแล้วก็อยากให้เฮ็ดแบบนี้ไปอีกนะคะ เพราะว่าหนึ่ง คนทั้งที่เขาเจ้ากลับมาจากกรุงเทพเขาเจ้าก็สิได้ มาม่วนมาหยังเราก็ได้เห็นเป็นกิจกรรมและเห็นประเพณีของทั้งภาคอีสานเฮาว่าผ้าขาวม้านี่มันบ่แม่นว่าตั้งแต่ที่สิเป็นผ้าที่สิมาไอ้นุ่งแล้วก็มา มาพอเพื่อที่อันนี้พ่อแล้วบัดนี้ผ้าขาวม้านี่สิสร้างรายได้ได้พร้อมค่ะแล้วก็เป็นใน
เป็นของกลุ่มแม่บ้าน
เป็น ค่ะเป็นแล้วก็เป็นงานฝีมือของแต่ผู้เฒ่าเฮาที่เพิ่นสอนมาค่ะ
ผู้เฒ่าตั้งแต่ดั้งเดิมตั้งแต่สมัย
เราก็อยากให้อนุรักษ์ไว้พร้อมเราก็อยากให้ทางไอ้อำเภอทางหน่วยงานที่เฮาร่วมกันแล้วก็ภาคประชาชนนี่เขาเจ้าตามที่หนูฟังมานี่เขาเจ้ามักแฮงค่ะ
ปู่สมัยย่าเนาะ ประชาชนปลื้มแล้วก็ดีเพิ่นว่าดีหลายทั้งอื่นเพิ่นก็บอก
เขาเจ้าสนใจเขาเจ้าว่าดีเขาเจ้าก็มาค่ะแล้วก็เพราะว่าเพิ่นก็ชื่นชมว่าทาง
ทั้งไก่ก็มาหลายเลยค่ะ
ครับผม
ที่เขาเจ้าจัดเยอะมากค่ะ
เยอะมากตั้งแต่วันแรกเลย
เมื่อวานเมื่อคืนนี้เนาะค่ะหลาย หลายจนว่าแต่ว่าจน ซ้ำกับของปีที่แล้วค่ะแต่ว่าปีนี้หนูคิดว่ามื้อนี้นี่แห่งสิทะลุเป้าเป็นหลายหมื่นอยู่ค่ะเพราะว่าหนูเห็นเมื่อคืนนี้
คิดว่าดีก็ ปีที่แล้วหลาย
เห็นตามที่หนูขายของอยู่ค่ะสองฝั่งทางเนาะค่ะวันนี้ก็แม่ค้าแม่ขายเขาเจ้าได้ขายดีไหมค่ะขายของแล้วก็เป็นประเพณีที่ว่าหนึ่งเพิ่นเอาแป้งปะหน้ากันแล้วก็เฮ็ดเป็นแบบว่าบ่ได้มีหยังไอ้มากมายนะคะก็คือมีแป้งแล้วก็เป็นกิจกรรมที่ดีนะคะ
เล่นน้ำเล่นแป้ง
ครับ
มักแบบนี้แหละค่ะเพราะว่าอยากให้เฮ็ดจังซี่แหละค่ะมันจังสิได้ เป็นของทางคนไทยเฮาเนาะทางภาคอีสานเขาเจ้าก็สิเป็นแบบว่า
ตั้งแต่พ่อแต่แม่ก็เฮ็ด
ม่วนซื่นสงกรานต์เฮาน่ะค่ะว่าเป็นหม่องเดียวที่มีเป็นผ้าขาวม้าเป็นอนุรักษ์แล้วก็เป็นประเพณีของทางที่จะเราอยากให้เป็นสืบสานของทางอำเภอศรีบุญเรืองเป็นถนนในผ้าขาวม้าพาม่วนเนี่ยค่ะของอำเภอศรีบุญเรืองเฮาค่ะ
แม่น ต่อไปค่ะ
ครับ
ไอ้มองที่เป็นอุโมงค์น้ำเนาะค่ะนี่เป็นหนูเห็นไอ้น้องเพิ่นเขาเจ้าก็มักนึงเพิ่นได้เตรียมสบู่กับแชมพูมานำแม่ค่ะมาอาบน้ำพร้อมแปลว่าสุดยอดเลยค่ะเพราะว่าเห็นแล้วก็แบบ
ขนาดเด็กน้อยๆยังมา
จ้าเด็กน้อยเขาก็ม่วนเขาก็ดีใจมาค่ะเพราะว่าได้เห็นแบบนี้เฮาอุโมงค์น้ำตัวนี้หนูก็อยากให้เฮ็ด ยาวอีกจักหน่อยแหน่เพราะว่ามันสิได้
สิ คาดว่าปีหน้าสิยาวฮอดพุ่นแล้วล่ะ
หลายๆอยู่
ครับ
แล้วบริเวณตรงนี้ก็เต็มไปหมดแม่ค่ะหนูเห็นโอ้เมื่อคืนนี้หนูปลื้ม
พ่อแม่พี่น้องเพิ่นมาเอ้าเพิ่นคือบ่เฮ็ดฮอดพุ่นเออปีหน้าเพิ่นสิเฮ็ดฮอดพุ่นละสุดเลยจังว่า
โดยภาพรวมดีไหม
ดีค่ะ
ดีค่ะ
อยากให้เฮ็ดจังซี่ไปอีกค่ะเพราะว่าดีค่ะหนูเห็นแล้วหนูก็ฟังในที่ของที่ในกลุ่มแล้วก็หมู่ที่เขาเจ้าโทรมาถามเขาอยากมาเขาอยากมาเล่นแต่ว่ามีจากมือเขาก็ทำ
สุดยอดเลยค่ะ แม่น
เขาก็
ผู้ที่มาบ่ได้ก็หลาย
แต่ว่าเขาอยากมาแต่ปีหน้านี่เขาบ่พลาดค่ะเขาสิมาค่ะ
ครับ